ท่านผู้ว่าจัดจัดคิวเองเลยนะครับ
อ่าชิดกันหน่อยนะครับชิดกันหน่อย
จัดการแสดง
เพราะว่าอากาศหนาวครับ
อันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จัด
เบียดเบียดกันหน่อยนะครับ
จัดที่นั่งให้กับผู้ร่วมงานที่จะร่วมถ่ายภาพนะครับ
ชิดกันนะครับจะได้เห็นภาพทุกท่านทุกคนนะครับ
<laughs> สุดยอดมากนะครับ ท่านน่ารักมากๆเลยนะครับ ท่านผู้ว่าของเรา เอ่อจัด ทุก จัดเพื่อความสวยงามนะครับแต่ครับเดินดูทุกมุมเลยนะครับ สวยงามมากๆ ท่านน่ารักมากๆครับ นี่ สุดยอดมากครับท่าน ท่านผู้ว่าจัด
งานวันนี้นะครับจะสำเร็จได้ดีไปกว่านี้ไม่ได้นะครับ
โอ้ ท่านผู้ว่า
ถ้าขาดบุคคลตรงเวทีด้านหน้าในวันนี้นะครับ
ยังนะครับท่านผู้ว่ายังยังจัดไม่เสร็จเลยครับ หาหาที่ให้แต่ละท่านได้ได้มีภาพ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับนำโดยท่านประธานกลุ่มนะครับท่านวิมล
ท่านผู้ว่าสวยงามมากๆ
ผลสุขนะครับ เป็นประธานกลุ่มในวันนี้นะครับ พาทีมงานนะครับเข้มแข็งนะครับสามัคคีนะครับ
สวยงามมากครับโอ้ท่านจัดเองเลย ดูเช็คความเรียบร้อย
ทำให้เกิดเป็นกิจกรรมในวันนี้ได้นะครับ ก็ต้องอาศัยกลุ่มนะครับ
เช็คความเรียบร้อย สวยงามมาก <laughs> เอาท่านผู้ว่าน่ารักมากครับ